สวัสดีวันที่ สิบหก มีนาคม หรือว่าวันหวยออกสำหรับ เอฟ ซี ชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมนะครับ แม่ไก่ฝากผสมชิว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 คือพ่อพันธุ์ดาวรุ่งในหนึ่งสี่จตุรเทพนะฮะอันนี้ตัวเมียเป็นของปุ้ยพงศกรนะครับ เอาเอ่อเดโก้สตังปาแมนยกคิรีปินแสนลักดำหลักที่หนึ่งมาฝากผสมเจ้าชิวๆเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ได้ลูกแปดตัวนี่ ได้ลูกแปดตัวนะครับ ปุ้ยบอกว่าพี่ดวงนะฮะตัวผมอยู่ไกลถึงเกาหลี แต่ถ้ามีพี่น้อง เอฟ ซี อยากแบ่งปันนะฮะแบบเนี้ยไก่พร้อมส่งผมแบ่งให้ได้นะฮะคู่ละ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเอง โอ้โห ดูสายแม่ซะก่อนนะครับ ชิวชิวนี่เป็นพ่อพันธุ์ดาวรุ่งหนึ่งในสี่จตุรเทพ ส่วนสายแม่นะฮะไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้คือ เดโก้สตังปลาแมนยกคิรีนะฮะปิ่นแสนลักดำหลักพี่หนึ่งโอ้โห ทั้งสายเลือดทั้งพันธุกรรม ทั้งความชัดเจนมาเต็มนะฮะชุดนี้มีตัวผู้สองตัวเมียห้านะฮะ ตัวผู้คือสีขาวๆสองตัวนี้นะฮะนี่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 ตัวเมียห้าตัวเลยนะฮะชุดนี้อ่ะใครสนใจนะครับ ติดต่อผมก็ได้นะครับ เพราะว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศนะฮะไม่สะดวกติดต่อให้ผมเป็นสื่อกลางให้นะครับ ติดต่อผม ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับโอเซมฟาร์ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใครชอบแบบไหนทำแบบนั้นราคาไม่แรงแบบนี้เพียงคู่ละ หนึ่งหมื่น ค่าส่งหกร้อยบาทนะครับ